สวัสดีค่ะทุกคน 大家好欢迎大家来看 XingXing Family มาซิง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 มาบอกคุณผู้ชมก่อนเร็ว ซิงซิงครับ <laughs> ทุกคนคะวันนี้นะคะ คลิปนี้เนาะภาจะมาพูดถึงรีวิวนะคะ เรื่อง การทำพาสปอร์ตสิบปีเนาะว่าเป็นยังไง คืออย่างนี้ภาต้องบอกก่อนว่าพาสปอร์ตภาเนี่ยหมดอายุนะคะ ช่วงเดือน ช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะอ่ะเดี๋ยวภาจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเรื่องการไปทำพาสปอร์ตเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยภาจะบอกก่อนเนาะว่า <laughs> มา มา ให้คุณผู้ชมดู เดี๋ยวภาจะเอาพาสปอร์ตมาให้ทุกคนดูนะคะว่าพาสปอร์ตอ่า โอเคค่ะทุกคนภาจะมาพูดถึงเรื่องรีวิวการทำพาสปอร์ตนะคะสิบปีเนาะว่าภาไปทำมาแล้วแล้วได้สิบปีจริงหรือเปล่าแล้วเป็นเป็นแบบไหน อ่ะนี่นี่นี่ให้คุณผู้ชมดูอ่ะอันนี้อันนี้อ่ะโชว์ให้คุณผู้ชมดูอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นพาสปอร์ตเก่านะคะให้คุณผู้ชมดูก่อน 给他们看看一下嘛 <laughs> โอเคพาสปอร์ตเก่าพาสปอร์ตใหม่จะไม่เหมือนกันนะคะจะมีความแตกต่างเนาะอันนี้คือเล่มพาสปอร์ตใหม่นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะแต่พาสปอร์ตเก่าห้าปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเอ่อสีน้ำตาลเข้มอ๋อที่ซิงซิงนี่ไงอ๋อ พาใช้จนแบบว่าครุฑครุฑแบบตาครุฑคือแบบเลือนไปหมดแล้วนะเออแล้วทีนี้ภาจะบอกว่าภาเนี่ยคิดว่าจะทำเพราะว่าภาอยากที่จะเดินทางได้ทุกเมื่อนะคะคือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดที่ระบาดหนักเนาะหลายคนอาจจะมีคำถามนะว่าภาเนี่ยจะกลับจีนเลยหรือเปล่านะคะเดี๋ยววันนี้ภาจะมาตอบคำถามนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันภาบอกก่อนว่าตอนที่ภาไปทำพาสปอร์ตเนี่ยคือภาตั้งใจจะทำให้ลูกด้วยนะคะแต่ว่าณตอนนั้นภาไปดูก่อนว่าถ้าคนเยอะนะคะภาเตรียมเอกสารให้น้องแล้วเนาะให้ซิงซิงแล้วถ้าคนเยอะภาจะไม่เอาลูกเข้าไปภาก็เลยลองลองไปดูนะคะก็ คนน้อยซึ่งภาไปทำที่กรมกรมการกงสุลแจ้งวัฒนะนะคะก็คือถนนแจ้งวัฒนะเนาะทางด้านหน้ากับด้านข้างที่ปกติเนี่ยเขาจะเปิดเนี่ยเขาจะไม่เปิดนะคะก็คือจะเปิดทางด้านหลังเพื่อให้เราเข้าไปเช็คอินเซ็นชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมินะคะเอ่อภาเห็นว่าไม่มีคนนะคะคือคิวจะมีก่อนหน้าภาแค่ สองสาม คิวเนาะภาก็เลย ทำให้ทั้งลูกแล้วก็ตัวตัวภาเองนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะถามว่าเราจะทำเป็นแบบห้าปีหรือว่าสิบปีเนาะช่วงที่ เอ่อเขาเช็คเนี่ยเขาก็จะเช็คว่าลูกเอ่อเอกสารลูกมีสูติบัตรไหมใบเปลี่ยนชื่อทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือยังแล้วก็พาสปอร์ตของคุณพ่อนะคะก็คืออ่า <laughs> เขาก็จะเช็คนะคะแล้วก็เอกสารเช็คปุ๊บเขาก็จะให้คิวมาส่วนตัวพาเนี่ยเขาจะให้แค่เอ่อเขาจะถามเนาะว่าห้าอ่าห้าปีห้าปีห้าปี ห้าปีหรือว่าสิบปีนะคะทุกคนพาก็เลือกแบบสิบปีเนาะห้าปีจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทส่วนสิบปีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะก็คือเพิ่มมาห้าร้อยบาทเท่านั้นแต่ว่าเราได้สิบปีเลยพาก็เลยทำเป็นแบบสิบปีนะคะสิบปีเนี่ยจะอยู่ที่เอ่ออย่างที่พาแจ้งไปเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะแล้วก็มีค่าส่งนะคะไปรษณีย์อีกคนละสี่สิบบาทนะคะก็ไม่ได้ส่งด้วยกันเนาะก็คือแยกเป็นคนเนาะของลูกก็สี่สิบของพาก็สี่สิบนะคะแล้วพาก็เอ่อ ให้เขาจัดส่งเป็น อี เอ็ม เอส เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะไปเอาบ่อย <laughs> จะไปเอ่อไปรับเองเพราะว่าไม่อยากเดินทางบ่อยเออก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็พาสปอร์ตที่ได้มาก็จะเป็นอย่างนี้ที่พาบอกเนาะ นี่ข้างในนะคะก็จะเป็นปกแข็งเนาะ นี่เหมือนเป็นแบบพลาสติกแบบเอ่อ แบบแบบมันอะไรอ่ะมัน ค่อนข้างแข็งแรงนะคะกว่าเดิมเนาะเออก็ภาวนาว่าให้ให้แข็งแรงไม่ขาดนะคะมีอยู่ช่วงนึงเป็นพาสปอร์ตไทยอ่ะขาดอ่ะแล้วแล้วเขาจะไม่รับทำนะถ้าพาสปอร์ตขาดวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศเขาจะไม่รับทำให้เรานะคะเขาเรียกว่าเสียหายชำรุดแล้วเราต้องไปทำพาสปอร์ตใหม่พาจะมาอัปเดตเรื่องเอ่อเรื่องที่พาเนี่ยจะกลับจีนเมื่อไหร่นะคะให้ทุกคนได้ฟังกันเพราะว่าวันก่อนเนี่ยคุยกับน้องน้ำนะคะเพจ ช่องสะใภ้จีนน้ำก็ถามพามาประโยคนึงว่าเออพี่พาจะไม่คิดจะกลับจีนหรอ เออเพราะว่าทำไมไม่กลับจีนเพราะว่าช่วงนี้ที่ไทยแบบว่า เออค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนระบาดหนักอะทุกคนมันวันหนึ่งก็เป็นหมื่นๆรายเป็นหมื่นๆคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยพาก็เลยบอกว่าเออพาจะบอกเหตุผลนะคะเหมือนที่จะบอกกับทุกคนในที่นี้เนาะว่าเออทำไมทำไมทางที่แบบว่าสถานการณ์การเป็นแบบนี้นะคะลูกพาก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยทำไมพาถึงไม่ไม่กลับจีนเอ่อพากับสามีคิดแล้วว่าเออพอดีซิงซิงเนี่ยเขาเป็นเด็กโรคหัวใจใช่ไหมคะเขาจะต้องมีผ่าตัดใหญ่นะคะเมื่อได้น้ำหนักได้สิบกิโลซึ่งตอนนี้น้องยังขาดอีกตั้งแปดขีดนะคะทุกคนแล้วทีนี้พาพาก็ต้องหาหมอทุกหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬานะคะทุกๆสี่เดือนซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเดือนหน้าก็โดนนัดแล้วนะคะแล้วก็คาดว่าน้ำหนักเนี่ยยังไม่ถึงก็เลยอาจจะต้องโดนนัดอีกทีนึงก็คืออีกสี่เดือนข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ช่วงปลายปลายปีเนาะแล้วพาก็เลยรู้สึกว่าถ้าตอนนั้นนะคะน้ำหนักน้องถึงก็อาจจะได้รับการผ่าตัดเนาะแต่ว่าถ้ายังไม่ถึงก็อาจจะต้องเลื่อนไปอีกนะคะก็เลยอาจจะต้องรอนะคะซิงซิงหาหมออีกรอบนึงนะคะเอ่อว่าน้องเขาเป็นยังไงเต้องผ่าตัดเมื่อไหร่นะคะจะได้ประมาณไหนเพราะว่าน้องต้องกินยาด้วยพาก็คิดว่าเออมันยังไม่ได้สะดวกนะคะทุกคนไม่สะดวกที่จะกลับไป เพราะว่าเหมือนเรากลับไปเราก็ต้องโดนกักตัวใช่ไหมคะเราก็กลับมาก็ต้องโดนกักตัวด้วยไหนจะต้องลูกจะต้องโดนตรวจโควิดด้วยนะคะแล้วก็เออมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ทั้งเงินแล้วก็เลยทั้งเวลาเนาะเออพาก็เลยรู้สึกว่าถ้ากลับไปก็คือรอให้เขาแข็งแรงโตอีกหน่อยแล้วก็แข็งแรงอีกหน่อยนะคะคือแบบว่าได้ผ่าตัดหรือว่าอาจจะ confirm แน่นอนว่าน้องจะได้ประมาณผ่าตัดประมาณเมื่อไหร่อะไรเงี้ยถึงจะกลับนะคะพาก็คาดว่าน่าจะได้กลับช่วงปีหน้านะคะช่วงช่วงนี้ค่ะที่เป็นช่วงของปีหน้านะคะก็อีกหนึ่งปีนะคะน่าจะได้กลับช่วงนั้นนะคะใจจริงเนี่ยก็อยากกลับก่อนหน้านั้นแต่ว่าลองลองคำนวณดูแล้วเนี่ยมันน่าจะยังไม่ทันแล้วก็ยังไม่สะดวกที่จะกลับนะคะเออแต่ว่าพากับสามีเนี่ยก็ได้รับวัคซีนแล้วเนาะแล้วก็รอวัคซีนทางเลือกนะคะที่ซึ่งจริงๆอยากจะให้เป็นวัคซีนหลักแหละก็คือวัคซีนวัคซีนอีกที่แบบว่าสามารถที่จะต่อสู้กับเชื้อพวกนี้ได้เนาะก็จะฉีดด้วยนะคะเออเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอไปก่อนเนาะรอไป เรื่อยๆแล้วก็จะยังไม่ได้กลับตอนนี้โอ้โอเคแต่ว่าถ้ายังไงอ่ะพาก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะว่าเออเออจริงๆแล้วมีจุดประสงค์หลักเนี่ยที่พาทำ YouTube ขึ้นมาเนี่ยนอกจากว่าแชร์ประสบการณ์หรือว่าการที่ไปอยู่จีนแล้วเนี่ยก็ยังแชร์ถึงเรื่องการที่น้องเนี่ยรักษาโรคหัวใจด้วยเนาะพาก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้ฟังเพราะว่าบางคนเนี่ยเจอลูกหลานมีปัญหาแบบนี้ก็จะได้มีคนคุยมีคนแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะเอาเป็นว่าถ้าไงนะคะทุกคนอ่ะทุกคนครับ อ่ะถ้าเอาเป็นว่าถ้าไงนะคะทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะคะพาฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ XingXing Family ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวพาจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก็ติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็จะมาพูดถึงเอ่อหนังสือแล้วกันอาจจะพูดถึงเรื่องหนังสือการเรียนภาษาจีนเนาะสำหรับเด็กอะไรเงี้ยเผื่อพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าคนที่มีเอ่อลูก ลูกลูกหลานนะคะอยากให้เรียนภาษาจีนพาก็จะได้ มาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าเออจะเป็นประมาณไหนหนังสืออะไรเงี้ยที่ที่น่าสนใจเนาะโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับยัง สวัสดีครับคุณผู้ชมยัง เฮ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมยังสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับยัง สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย kiss kiss อ๋อ
มา